ล่าสุดตอนนี้เต้ยลา ย่างอ้อมบ้านพี่น้องหมากับเฮาพ่อหมา รอหาน่ะกินนะครับ วันนี้เรามากับคนสวนนะครับ มากับคนสวนประจำหมู่บ้านพี่น้องมือใส่เกิบบูท ใส่เกิบบูทใส่อันเสียกล้ามใส่ส่งขายาว คือจังความจะไปอันเสียหยาอย่างสิ คือจะไปคนใหญ่งัวแม่
นี่เนาะ ตอนกลางตอนที่ไปคุณ
บูมันจะได้ร้องละล่ะ
ว้าว ว่าตอนนี้มีไผเอ้ยยังกิน
วันนี้เราเลิกประมาณตี 4:30นะครับ อาบน้ำเสร็จเฮ็ดอีหยังเสร็จประมาณตี 5กว่า แล้วก็ต้องรอหาของกินนะครับ ทุกวัน ตอนนี้ตี 5:51แจ้งจางปังเลย ย่างไปทางหนึ่งหน่อยมีแต่อัน <laughs> มีแต่ปิ่งไก่พี่น้องก็เลยรอหาซื้อนมอีกก่อนครับ <laughs> ทั้งสุดยางออกมาได้เลย
มันตกก็มือไรกระตูน ไม่ใช่เกือบพูด
โอ้ยเข้ามาก่อนเราแล้วเนี่ย มีของหวานด้วยอะไรอะ อยากกินน้ำเต้าหู้จัง
ไม่เกี่ยว
บ่มีแต่
กูต่อยเมาแล้วว่าต้องจ่ายเด้อ
ต่อยใจให้
นี่ไงของหวาน อยากกินจังอะไรไม่ใช่
หนึ่ง สอง ห้องละเจ้าบาท
เอี่ยงเหรอพูดต่อย
ถุงม่วง
สมมุติ
หยิบเอาหยิบเอาแล้วเพิ่นรับโอนมา
โอ้ยเป็นแซ่บแต่ แดงจึงคือ เป็นแต่แซ่บ
กินกันในเรื่องเดือดไปเลย
เป็นแซ่บใช่ไหม
มีคนเอาไปแม่
เอาปิ้งหน่อยปิ้งหนึงครับ
นี่ตะมูมาก่อนเนี่ยติดจองไว้
แม่
ว่าหนูว่ากินคือหมูหนูกินอันนี้เนื้อ
เต้าหู้ยังเหลือถุงเดียว
ได้แล้ว
เอ๋อทำเต้าหู้ไหมบดเลย
ทุกเนียนบอ่อนเนาะกินดิ มันเอาขนมก่อน
แม่อยากกินน้ำเต้าหู้เบอร์ดบอกครับ
น้ำเต้าหู้มาละค่ะ
อันนี้น่ากินอ่ะผักดองเนี่ย
อืม อันนี้แม่นี่เป็นน้ำยากะทิสิ
แม่จ้านี่ต้น้ำยากะทิ หลายถุงนี่ลูกผักดอง
ใครมีอ่ะ แม่ไม่ข้าวเหนียวป่ะเนี่ย
ข้าวเหนียวมีค่ะ
นี่มีสวยโฟมบอ เรามีสวย
บนมุ้งสวยโฟม
กัดตูดไปเลยค่ะ
เอาแม่โอนมาได้เด้อ
เขาจะกินใส่นี่
อ๋อ
เขาจะกินใส่
มีที่ไหมคะ
เขาตัวตั้งสดไหมเนี่ย
นี่นั่งกินอีกเลยตัว
ไม่มีจะหายืมอยู่ ใครมีเงินสดบ้างคะพี่
หอมหอมหอม หาอยู่ ล่าสุดมันมีเงินสดพี่น้อง หนึ่งเงินวันน้อยแม่ค่ะบัดที่นี่ มากินข้าวเช้าด้วยกันนะครับที่ ร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปกันต่อที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ หามากินยังมื้อเช้า กูมื่นเขามาก่อนเฮาแล้วนู่น
อุ้ยฉันก็จะจ่ายเหมือนกันเธอฉันเอาไปเขาคูณฉันไปเยอะแล้ว
ไม่ทำกันได้ไม่ทำกันได้ ไม่ทำกันได้ ไม่ทำกันได้
มากินข้าวน้ำกันด้วยจ้า สวัสดีเช้าที่สดใส
สดใสมาก วันนี้ได้อ่ะ ช่วงผัก ปิ้งไก่ข้าวเหนียว
อาหารแบบบาน
คุณมีน้ำเย็น
ผัก แจว
เป็นขวดเอาดิ
เออ
เอาเป็นบล็อก ทุกคนด้วยเนาะ
เบอร์รวด
เช้านี้ครับ